ยายสิซอยก่อนเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มักเนื้อติดมันจักหน่อยงอเขาหูมันนี่เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแบบนี้เด้อนี่ นี่ละยายสิตักซะนี่ละ เหล้าเก่ามันนี่ละ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บยุดเดียวอร่อยนัวส่องอร่อยนัวมื้อนี้ยายสิเฮ็ดสิ้นหลอดเด้อพี่น้องเด้อสิ้นหลอดหือนึงเนื้อแดดเดียวบ้านยายเฮ็ดเอิ้นสิ้นหลอดเนี่ยยายสิเฮ็ดแบบสมัยที่ยายเป็นเด็กน้อยเด็กน้อยมาเลยพี่น้อง พ่อแม่พาเฮ็ดเนี่ยเอาเนื้อติดมันจักหน่อยเนี่ย มาซอยมาซอย ยายสิซอยก่อนเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง ยายสิเอาไม้ตอกห้อยยายสิเฮ็ดตอนน้อยเด้อพี่น้องเด้อคันพี่น้องบ่เอาไม้ตอกห้อยเฮ็ดตอนแปะๆก็ได้ไปตากใส่กระแตเฮานี่ยายสิเฮ็ดซ้ำนี่ ยายสิซอยประมาณนี้ล่ะนี่แล้วยายสิไปห้อยใส่แดดตากใส่แดดนี่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ซอยมันถือทางเวลาซอยนะคันซั่นมันสิเป็นเนื้อหยาบ เนี่ยซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเนี่ยซ้ำนี่เด้อ เนี่ยเฮาปาดแล้วก็ให้มันได้จังหวะเลย ไปตากไว้ ตากไว้แล้วเฮาก็มาทอดกินหรือปิ้งกิน อยู่ไร่คืออยู่นาคือยายก็ปิ้งกินแล้วเนี่ย แต่ก่อนมีลูกน้อยก็ เฮ็ดไว้แล้วก็ เอามาป้อนลูก คือมันถือลายแล้วนี่ ถือลายแล้วมันก็สิเป็นลายคือถือเขามันตัดแล้วนี่มันตัดแล้วนี่คันเอาตามจังซี่มามันสิเป็นบ่ตัดคือสิมันสิหยาบพี่น้องเป็นหยังก็หยาบ คือเฮาเฮ็ดบ่ถือลายนี่เฮ็ดถือลายง่าย เนี่ยวางให้มันถือทาง บางคนเพิ่นก็มักเนื้อติดมันจักหน่อย เวลาไปปิ้งหรือไปทอดนี่ มักบ่คือกันคือว่าล่ะไปพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มักเนื้อหมูก็เฮ็ดได้เนื้องัวเฮาก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดได้เบิด ไก่ก็เฮ็ดไก่ก็เฮ็ดได้ คันไก่คันมันหลายยายก็เอามาเฮ็ดซิ้นหลอดไว้คือกันนั่นล่ะ อ่ะแล้ว เฮ็ดแต่พอได้กินเด้อพี่น้องเนาะผู้สำหรับผู้เฮ็ดบ่เป็นเด้อยายสิบอกเฮ็ดยายสิพาเฮ็ด เฮ็ดพอได้กินก่อนคันมันแซ่บก็เฮ็ดหลายเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บัดนี้ยายสิใส่ตำเครื่องส่วนผสมที่สิหมักเนื้อนี่นะ ของยายมันสิมีตะไคร้สมุนไพรพี่น้องตะไคร้หัวชีไคร้บ้านเฮาเนี่ยหั่นเล็กๆหั่นน้อยๆแล้วก็ตำ แล้วกระเทียมกระเทียมอย่าปอกเด้อพี่น้องมันบ่หอมกระเทียมบ่ต้องปอกเอากระเทียมกีบหน่อยบ่ต้องปอก ตำเข้ากันให้มันแหลกละเอียดแล้วเราก็มาผสมแล้วเราก็ ผสมแล้วเราก็คั่นเข้ากันซะก่อน ตำให้มันละเอียดเลยพี่น้องเด้อคันอยากให้มันสีสวยงามก็เอาขี้มิ้นมาใส่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อขี้มิ้นเหลืองๆมาตำใส่สีมันก็สิสวยงามเลยแต่ว่ายายเฮ็ดกินบ้านๆเฮายายก็บ่เอาใส่ดอก ยายสิเฮ็ดคือจังเคยเฮ็ดมานี่ล่ะ ตำแล้วแล้วยายสิเอาใส่แล้วบัดนี้ ใส่เข้าไปเนี่ย ขออภัยหลายๆเด้อยายเฮ็ดกินเองดอกพี่น้องบ่ได้ใส่ถุงมือยายใส่กระเทียมใส่ขิงไข่ตำใส่กันเลยแล้วยายใส่ส่วนผสม ใส่เกลือหน่อยนึงอย่าใส่หลาย ใส่หน่อยนึง แล้วก็ผงปรุงรส ของยายนี่ใส่ข้าวนำนี่พี่น้องข้าวเหนียวแช่น้ำนี่ยายใส่ เพราะว่าเวลาเฮาไปตากไว้นี่เฮาไปปิ้งมันสิเหลือง เป็นตาแซ่บเลยนี่พี่น้องนี่แล้วก็มัก แล้วก็เข้ากันจักหน่อย สุดท้ายคืออย่าลืมน้ำปลาจักเหยาะนึง คือใส่หลายอย่างได้ยายมันสิว่ามันสิดีไปเลยพี่น้องรสสิดีไปเลยเฮาอย่าใส่หลายเฮาอย่าใส่หลาย ให้พอดี เห็นบ่ยายก็สิมามักเข้ากันนี่ คั่นเข้ากันคั่นให้มันเข้ากันแล้วมันสินัวไปนำกันเลยเอือบปลาเอือบเนื้อนี่อย่าลืมเหยาะน้ำปลาน้ำหน่อยนึงนะพี่น้องเด้อใส่ถึงเฮาสิใส่เกลือ เฮาก็เหยาะน้ำปลาน้ำสักหน่อยมันสิได้หอมน้ำปลาน้ำ ยายเพียงก็เอาข้าวใส่เพื่อว่า มันแห้งมามันสีแดง
ครับ
มาข้าวใส่แล้วใส่กระเทียมใส่ข้าวแล้วพี่น้องอย่าเอาไปเก็บไว้เด้ออย่าเอาไปเก็บไว้เก็บใส่ไว้ก็สร้างมันสิเป็นส้ม ต้องตากทันทีคันเฮาสิเฮ็ดเนื้อแดดเดียวนะเนื้อตากนะ คันสิเฮ็ดส้มเอาไว้ได้ ยายสิมักโดนเติบละคันโดนเติบละ ยายสิเอาไม้ตอกเด้อห้อยนะ ไม้ตอกนี่จุ่มน้ำซะก่อนเด้อค่อยมาห้อยพี่น้องมันสิคดบ่ได้ เดี๋ยวยายสิห้อยแล้ว เอาอันที่มันมีอันแหลมๆจักหน่อย นี่ยายสิเริ่มห้อยแล้วนะ ห้อยเข้าไป ห้อยแบบนี้แล้วเนี่ย ห้อยเข้าไปเนี่ย ห้อยพอถึงลายก็ห้อยยากเลยพี่น้องยายสิใส่อันละสองอันนึงเด้อบ่ได้ใส่หลายเอาไม้มาทาบกันจังซี่พี่น้องขี้กันไว้จังซี่แล้วก็ โคดลงสิแล้วเราก็โคดตัวนี้มา โคดตัวนี้มา แล้วก็มางอเขานี่งอเขาบ่วงมันนี่ งอเขาหูมันนี่เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแบบนี้เด้อนี่ ความหมายนี่เปียงใส่หน่อยได้ยายมันค่อยแห้งไว้นี่ นี่คือยายสิไปตากแล้วนี่ตากแบบนี้มันค่อยแห้งไว้พี่น้องแห้งไว้ เนี่ย เสียบเข้าไปเลยเนี่ยเสียบหมองมันอ่อนๆเสียบให้มันถือไล่เด้อพี่น้องเด้อเสียบบ่ถือไล่ก็เสียบยากอีกละ นี่เฮ็ดคือยายว่าผ้าเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่มีไม้ก็เฮ็ดแบบนี้เลย ธรรมชาติเฮาเลยเนี่ย ยัดเข้าหูนี่อยู่แห่งใดก็บ่หนีนี่ แห้งไว้นี่แห้งไว้ เนี่ยแล้วเฮาก็ไปห้อยสาบลาบใส่ไม้ไว้บัดนี้ แล้วแล้วจ้ายายห้อยแล้วแล้วยายสิเอาไปตากก็เด้อบัดนี้เด้อ นี่ล่ะยายเฮ็ดแบบนี้ล่ะ เอาไปตาก ซิ้นหลอดหรือเนื้อแดดเดียว เนี่ยยายสิไปตากใส่ไม้ห้อยใส่ไม้ไว้ ไปตากนำยายแล้วยายสิไปตากแล้วบัดนี้พวกมีแดด นี่ละยายสิตากใส่นี่ละ เหล้าเก่ามันนี่ละ นี่ยายสิตากใส่อันเก่ามันนี่ละพี่น้อง ยายสิตากเนื้อคู่เด้อพี่น้องเด้อ เนื้อคู่แม่หยังยาย ซิ้นหลอดเนื้อคู่คือสิ้นสองตอนพี่น้อง <laughs> เอามาตากนำกันนะพี่น้องมันแห้งแล้วก็มาทอดกิน ปิ้งกินนำกันนี่ตากสมัยใหม่เลยนี่ตากแบบนี้เนี่ย ตะกี้แต่ก่อนมันเอาเขาเทื่อละอันวันนี้ยายเอาเขาพร้อมกันหลด <laughs> ค่อยง่ายดี ไล่ไปกลางๆเลยเอานี่ มันยายสิเฮ็ดอันนั้นออกวะเนี่ย ยายสิตีมันออกแบบนี้เห็นบ่ เอาออกแบบนี้ ให้มันออกห่างๆกันมันก็ยังอันตากแห้งไว้นี่ละคือเนื้อคู่ <laughs> เนื้อคู่คืออะไร ถ้ามันไกลกันหลายกระเทิบออก เอาแสงเลย แซ่บปานหยังแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อบัดนี้เด้อ นี่เดี๋ยวตากออกห่างๆกันเด้อพี่น้องเด้อยามตากเนี่ย ตากไว้สูงๆเพื่อป้องกัน มีแนวมาดึงมาจองของเขา เดี๋ยวมันแรกแยกกับกูแล้วเป็นเนื้อแดดเดียว หรือซิ้นหลอด เอาคลิปนี้ก็พอกันเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือคลิปเฮ็ดซิ้นหลอด หรือเนื้อแดดเดียวหรือเนื้อคู่เดี๋ยวยายเฮ็ดไว้เนื้อแดดเดียว ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มาเบิ่งยายขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวให้พี่น้องเฮามีความสุขมีความเจริญสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆเลยค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมผู้เฒ่าเด้ออย่าลืมเฮ็ดซิ้นหลอดไว้กินเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ